สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ ในแมป คีย์บอร์ดทาวเวอร์นะคะ เป็นแมปที่มีคีย์บอร์ดเต็มไปหมด เดี๋ยวเราให้ ฟังเสียงคีย์บอร์ดนะคะ โอ้ย เสียงแบบโอ้โหอันมากเลยนะ เรามาอธิบายทั้ง 5 ปุ่มข้างๆนะคะ อันที่เป็นคีย์บอร์ดก็คือกุญแจครีม เราต้องอยู่ใน แมป10 นาที กุญแจช็อกกี้ ต้องจ่าย 199 Robux นะคะ ค่าทั้งหมดคือต้องจ่าย 59 Robux เพื่อฆ่าคนทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์นะคะ ผู้ดูแลระบบ คือเราต้องจ่าย 499 Robux เพื่อเป็นผู้ดูแลระบบนะคะ ปิดเสียงผู้อื่นคือถ้าเป็นสีทองก็คือถ้าเป็นสีแดงเราจะไม่ได้ยิน ถ้าเป็นสีเทาก็คือ เอ้ย สีแดงไม่ได้ยิน เป็นสีเทาอ่ะ สีแดงไม่ได้ยิน สีเทาได้ยิน เออ ถูกแล้ว อันนี้เป็นจุดที่พวกเราเกิดมา อันนี้เป็นคีย์บอร์ดอันเดียว ข้างล่างเป็นแผ่นเลเซอร์ขนาดใหญ่แบบยาวมากๆเลยค่ะ ตรงนี้เป็นแผ่นเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เราต้องรอจังหวะที่แผ่นเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็ขึ้นไปเลย กระโดดต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้เป็นเส้นอะไรสักอย่าง แล้วก็มีคีย์บอร์ด 4 ปุ่มด้วยนะคะ ตรงนี้ก็มีอีกแล้ว อันนี้เป็นบันไดคีย์บอร์ด 4 ปุ่มนะคะ ตรงนี้เป็นจุด troll นะคะ ก็คือจุดแกล้งกันเวลาเราเหยียบปุ่มสี เขียวให้เป็นสีแดงตรงพื้นมันจะร่วงลงไปนะคะ อันนี้เป็นปุ่ม spacebar เวลาเราเดินมันจะร่วงหายไปนะคะ เราต้องรีบเดิน โอเคนะคะเอากระโดด อันนี้เป็นกำแพงนะคะ เราต้องอ้อมไปหลังกำแพงเพื่อเราจะกระโดดต่อไปนะคะ อันนี้เป็นปุ่มคีย์บอร์ด 4 ปุ่มเหมือนใน TikTok เลย อันนี้ก็มีอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นบันไดคีย์บอร์ดให้มีที่ปีนขึ้นไปด้วย แล้วก็ปีนขึ้นไปเลย อันนี้ต้องกะระยะให้ดีอย่าหล่นลงไปข้างล่างนะคะ อันนี้เป็นเส้นอะไรสักอย่างไว้เดินนะคะ อันนี้ต้องเป็นเลเซอร์ห้ามโดนเด็ดขาดแต่เราโดนไปแล้ว เฮ้ ต่อไปก็เป็นเส้นอีกแล้วเส้นอะไรไม่รู้เนาะ แล้วก็มีสะพานด้วยเป็นปุ่ม spacebar นะคะแต่อันนี้มันไม่หล่นลงไปนะกระโดด อันนี้เป็นเหมือนสะพานตรงนี้ที่เราหล่นเดี๋ยวเราขออนุญาตไปเริ่มใหม่นะคะนี่มาถึงแล้วกระโดดไปเลยเราปีนขึ้นไปอีกนะคะ อุ้ยอันนี้เป็นอุ้ยอันนี้เป็นอะไรอุ้ยเป็นที่เลื่อน ให้เร็วๆนะคะอันนี้เป็น ปุ่มคีย์บอร์ดมีเลเซอร์ด้วยอันนี้เป็นปุ่ม spacebar ที่มันไม่ร่วงหล่นหายไปนะคะ โอเค กระโดดต่อไปเลยค่ะอุ้ยหล่นอีกแล้วโอเคมาเริ่มใหม่ โอเคถึงแล้วนะคะอันนี้เป็นปุ่มต่อแล้วก็มีเส้นอะไรสักอย่างนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะตรงนี้เป็นปุ่มโทรอีกแล้วเราขี้เกียจอธิบายอ่ะทุกคนอาจจะจำได้นะคะ อันนี้เหมือนมีบันไดให้ขึ้นไปข้างบนเลยเดี๋ยวเราลองปีนขึ้นดูตรงนี้เป็นคีย์บอร์ดที่มีเลเซอร์อยู่ตรงกลางเราห้ามโดนเลเซอร์เด็ดขาด ไม่งั้นเลือดจะลดอันนี้เป็น ปุ่มคีย์บอร์ดอันเดียวนะคะมีหลายอันมากเป็น A B C แล้วก็อันนี้มีบันไดหนึ่งอัน อันนี้เป็นปุ่ม A B C อีกแล้วนะคะแต่มันก็ทั้ง map เป็นปุ่ม A B C นี่นะ มันก็ทั้ง map นี่นะโอเคกระโดดไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นกำแพงเราต้องใช้ทักษะอุ๊ยเกือบหล่นปีนขึ้นมาเร็วโอเค เกือบใจหายไป เกือบหล่นเลยเมื่อกี้ต่อไปก็กระโดดไปเรื่อยๆนะคะอันเป็น ฮับบี้อีกแล้ว อันนี้เป็นเลเซอร์เราต้องห้ามโดนเลเซอร์เด็ดขาดแต่เราโดนไปแล้วอันนี้เป็นเส้นเหมือนเส้นแบบ สายไฟของ เป็นสายอะไรสักอย่างเนาะเป็นสายไฟสีฟ้าๆเราก็ต้องปีนขึ้นไปนะคะอุ้ยทุกคนเห็นไหมเห็นมือไหมเราต้องรอจังหวะที่มือไปด้านนู้นก่อนนะคะเรารีบเดินเร็ว อันนี้ก็มามีจุดโทรอีกแล้วนะคะเราก็บอกไปแล้วเนาะ ขี้เกียจอธิบาย อุ้ยเรามาเจอมือยักษ์อีกแล้วค่ะทุกคนเราต้องรอจังหวะมือไปทาง ด้านขวาก่อนอันนี้เป็นปุ่ม spacebar มันหายอีกแล้วค่ะทุกคนต้องรีบเดิน ยาวมากเลยเป็นวงกลมด้วย มีบันไดแล้วก็ปีนบันไดขึ้นไปมีเลเซอร์ด้วยห้ามโดนเลเซอร์ค่ะมีปุ่ม spacebar อีกแล้วทุกคนเราเบื่อ spacebar มากเลยค่ะ เราจะพูดไม่ถูกก็ตาม ฮิไม่รู้พูดถูกไหมอันนี้เป็นแท่นสีฟ้าๆมันเลื่อนไปเลื่อนมานะคะเราต้องรอจังหวะให้มันเลื่อนมาหาเราก่อน กระโดดไปเรื่อยๆอันนี้ปุ่ม spacebar อีกแล้วแต่มันหายนะคะแต่มีกำแพงมากั้นอยู่ด้วยโคตรยากเลยค่ะตรงนี้ อันนี้เป็น จุดให้ปีนอีกแล้วค่ะ มีปุ่ม คีย์บอร์ดอีกแล้วนะคะทุกคนอันนี้มีหายไปกระโดดไปกระโดดไปกระโดดไป อันนี้เป็นเลเซอร์อีกแล้วนะคะทุกคน ก็ปีนขึ้นไป ปึ๊บปึ๊บอุ้ยเป็นปุ่ม A B C เป็นปุ่มคีย์บอร์ดแบบยาวมากเลยค่ะทุกคน เรากลัวหล่นมากๆเลยตอนที่เราเล่นน่ะ โอเค ถึงแล้ว แล้วก็อุ้ยยัง ก็ถึงแล้วมั้ง อันนี้เป็นเหมือนเลเซอร์ ไม่เป็นไรเราเหยียบได้เพราะเลเซอร์ในแมปนี้มัน ลดน้อยเลือดลดน้อยมาก โอเค แล้วก็ปีนไปเลย โอเคเราก็กระโดดไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเส้นชัยนะคะ นี่เป็นปุ่มคีย์บอร์ดอันเดียวอีกแล้วค่ะ เราเกือบหล่นไปเลย ถ้าเราหล่นตรงนี้คือเราเสียใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่า เราอะ เล่นมาหลายชั่วหลายนาทีมาก ตั้งแต่แบตเราเหลือ100อะ ตอนนี้แบตเราเหลือ80แล้ว อันนี้เป็นใกล้ถึงเส้นชัยแล้วทุกคน แล้วก็กระโดดไปเลย เราต้องรอจังหวะแท่นสีฟ้าเลื่อนมาหาเราก่อน เดินไปเลย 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 ตรงนี้เป็นจุดพักนะคะ ต้องให้แท่นสีฟ้าไปตรงนี้ก่อน เดิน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 โอเค ตรงนี้ก็จะถึงไอ้นั้นนะ เส้นชัย อันนี้เป็นเลเซอร์นะคะ กระโดดเฮ้ยมีเพื่อนกรีดเหยียบหูไปเลย ไป ไม่เป็นนะ ทุกคนถึงเส้นชัยแล้วมาดูเส้นชัยกันมีไฮไลท์ให้ อันนี้ เป็นสปริงสีแดงไม่รู้มันทำอะไรอะเหมือนจะวิ่งเร็วมั้ง ต่อไปก็เป็น สปริงสีฟ้าแต่เราเก็บไม่ได้อะทุกคน โอเค มันเก็บไม่ได้ไม่รู้ทำไม เรามาเก็บพรมดีกว่า นี่พรม นี่พรม เดี๋ยวเราเล่นพรมให้ดูนะคะ นี่มาเราก็วาร์ปมาในประตู แล้วมันจะเจอแบบนี้ เดี๋ยวเราเล่นพรมให้ดู นี่ เสร็จแล้ว บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกับคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามด้วย